สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ เช้านี้นะ เมนูง่ายๆ บ้านๆของเรา นี่นะ เรียกว่าอะไร นึ่งข่า แล้วก็ต้มหน่อไม้ไผ่หวาน แล้วก็นี่เมนูนี้อีกนะคะ ไปหาเมื่อวานนี้ ได้แค่นี้นะทุกคน ผัดกินกัน แล้วก็นี่ปลาแดกกับปลาทูเค็ม อันนี้อะไร ต้มเม็ดขนุน โอ้ เนื้อยุ่ยมากเลยนะทุกคน อันนี้เม็ดขนุนน่ะที่แม่พีกินอ่ะ เนื้อจะยุ่ยมากเลย อร่อย โอ๊ยโอ๊ย ติดแล้ว ติดสายก็ติดบ้า มากินข้าวเช้าด้วยกันนะคะทุกคน เมนูบ้านๆเนาะ นึ่งข่า ต้มหน่อไม้
ตั้งเครื่อง
จ้ำแจ่ว ก่อนไปรอๆ ปึ๊บ มากินข้าวด้วยกันทุกคน มากันหน่อยไว้
ชอบอันที่มันบงหวานเนาะ เกี่ยวมะนาวอร่อยมาก มะนาวมะม่วงหวาน
ใหญ่ๆขนาด
อืม ไข่ ตุ๋น
อุ่นเนี่ยซื้ออันนั้นให้
มันยังไม่เห็นเอามาต้มกินเลยนะ
อ่อนอยู่ไหนพอแต่อันเนื้อที่เท่าๆหนึ่งที่ค่อยมาเล่มเอาอัน มาเล่มเอามองมันอันนั้น
หวาน
กรอบได้ด้วย
อ่อนอยู่ กันมัน กันมัด
กรอบ ก็เห็นมันต้มมาเลย
อืม วันนี้ก็เป็น อืม มื้อที่ไหนก็ดูมั้ง ปลาถึง
ไม่รู้ต้นมันไม้ไผ่อะไรวะ
มันเป็นได้แล้ว
ไม่นุ่มอ่ะ
กินนะครับสองโต๊ะ สองโต๊ะก็กิน
ไปแล้ว
เขาก็คืออยู่นี่
ค่อย ค่อย ค่อยข้างหลังให้บอก ไปข้างหลัง มันบอก
ไม่วัน
ขาเยอะต้องอ้วน
มันเพื่อ
ไป ข้างหลัง ปีไปเลย เก็บกี่วัน
บางอย่างย่างไม่ย่างขึ้นมา
พูด
เร็วแท้เราน่ะ
ไม่เรื่องนี้เรื่องนี้มันใหญ่ ทำไม
กินพร้อมลูกเราไปโรงเรียนเนี่ย มาเฮินแล้ว คนไปโรงเรียน
กินนม
กินนมเพิ่มความสูง แต่ไม่รู้ว่าจะสูงไหม <laughs> เราก็เสริมไป
เฮ้ย กระดาษแน่
โอ้พ่อบอกว่า แบ่งให้โซดากินหน่อย <laughs> คนกินก็ยังไม่พอเลยพ่อเออ แบ่งให้หมาด้วย
หนูกินหมดไปแล้วกิโลนึง
กินข้าวกับอะไร ปิ้งหมู <laughs>
ข้าวกล่อง ไม่อยากกินอยู่ที่บ้าน
เออกินที่นี่ก็ได้ห่อข้าวมาแล้วก็กินแล้วก็ไปดีซื้อเอาปิ้งพร้อม
นี่เรียกไปเพื่อนนั่นนะ มานี่
<laughs> ก่อนไปรอ 6 โมงจะ 7 โมงเอง
เรา
ก็อยากแก้ไอบ่
ว่าอยู่ยังแข็งแรงหลาย
มีได้มันบางทีก็อากาศก็มันอันนั้นก็มันจะเป็นนะ
เขย่าเลย
อ้วนไปแล้ว
เขย่า ต้องอ่านเบิ่งมาเนาะกิน
บอก โอเคนะคะข้าวไปสี ยังไม่เขียนชื่อ ฝากข้าวไปสี
มันหัน มีผักกระดอยปั่นรอบ
<laughs> เห็นว่าได้ถ่ายปะไว้นะตาเนาะ
โอ้ยไถ่แล้วไถ่แล้ว ไถ่แล้ว เออไถ่ทองลำแล้วก็ปั้นนะมันหลักง่า
แมน
เรียกกระไถหน้าตาย แต่ว่าโอ้ยจ้อยนะ
วันนี้พอยัง <laughs> โอเค 7 นาที บาย โอเค พอเลยลูกมาต้อง โอ้ลูกมาต้องเอาลูกมาต้องมากินเมี่ยงบ่ เอาพี่คงไปด้วย โอเค กินเมี่ยง เปาะแล้วบ่ลูก มีเปาะแล้วแหละ โอเค อ่ะช่วงเช้าขึ้น ก็ไม่ได้เอาอันนั้นเนาะ <laughs> ไปแล้ว
ไปแล้ว
ก็สบายไปเนาะตอนเช้าก็มีรถโอ้เอ็ดบัตก็ไปรับยางมาแต่เช้าเลยปุ่นเท่าเกสวนยาง โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ